มาครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับพอดีติดภารกิจไปซะหลายวันก็เลยห่างหายกันไปนะครับ ก็เลยเอาตัว ST 5000 มาให้ชมกันครับวันนี้ มาดู นี่ครับ หมุน ให้ดูก่อนเลยนี่ นุ่มลื่นไม่มีเสียงเฟืองนะครับ เงียบ ปั๊บ ปรับไปก็จะเป็นเสียงกันกลับ มาดูสภาพ สปูลก็มีคราบน้ำบ้างนะครับ เป็นคราบดำเฉยๆแต่ไม่ได้กินลึกอะไรนะครับ ตัวข้างบนก็จะมีประมาณนี้ครับคราบ เป็นคราบดำๆนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นรอกขนาดใหญ่นะครับ สปูลเท่ากับตัว BG 90 กันเลยทีเดียว แต่ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่สปูลเขาผมวัดเทียบดูแล้ว มีขนาดเท่ากับสปูลของ BG 90 เลย ดูข้างในกันหน่อย ข้างในเป็นยังไงสะอาดไหมฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับฝายังปกตินะครับนี่ ปูนกลมนะครับ นี่ข้างในยังสะอาดอยู่นะครับสปูลไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับตัว โรเตอร์ระยะความห่างช่องไฟเท่ากันนะครับไม่เอ็นไม่เอียงไม่บีบเข้าหานะครับ ตัวแกนนี่ก็ใหญ่พอสมควรครับเกลียวไม่มีรูดนะครับเกลียวยังสวยงาม นี่ครับ roller ให้ดู roller นะครับ roller ยังหมุนหมุนหมุนอยู่นะครับหมุนทำงานเห็นไหมนี่ roller หมุนทำงานอยู่นะครับ ในนี้มันอาจจะดูมองไม่เห็นแต่มันหมุนอยู่นะ เห็นไหมหมุนอยู่นะ roller หมุน ใส่กลับเข้าไป คลิกเสียง ดังประมาณนี้ มาดูเบรกกันเบรกต้อง smooth ไม่กระเด้าไม่กระด้างนะครับเบรกคานเข้าเบรกนี่ เห็นไหมเบรกมันต้องอย่างนี้ครับมันต้องหนึบหนึบหนึบตึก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 อย่างนี้ครับไม่กระเด้าไม่กระด้างนะหนักมากครับตัวนี้เบอร์ 5,000 สมราคาเบรกเลย โอ้โห บึกมีหงายท้องครับอย่างนี้ เบรกนุ่มหนึบแน่นมากครับนี่หน้ารอก ติดตรงนี้ หน้ารอก ดีด แข็งแรงครับผมค่อยๆมือดันนะนี่ ตัวปรับ เดินหน้าถอยหลัง ไม่ติดไม่ตาย ดีดเด้ง ลื่น smooth ตัว แขนพับเก็บได้ แต่ก็ยังมีหนืดๆมั่งนะครับเดี๋ยวทำให้ยังลืมดูไป เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันให้ทีครับ ตัวแขนหนอบหมุน หนอบหมุนลื่น ตอนนี้ฝืดน้ำมันนิดนึง ไม่ต้องเอามือกดลงไปนะครับเดี๋ยวไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้เอาน้ำมันล้างก็หาย นี่ครับ เริ่มคล่องแล้ว นี่ครับ ก็ว่างๆก็เลยหยิบขึ้นมาเลยยังไม่ได้ ดูความละเอียดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะจัดการให้กับตรงที่มันมีปัญหาเรื่องแขนแล้วกันนะครับเนี่ยฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็สวยๆกันครับนี่ เบอร์ 5,000นะครับไม่ใช่ 3,000 เบอร์ 5,000 เลยทีเดียว มาต่อกันครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วเอาน้ำมันฉีดเข้าไปบอกแล้วมันไม่ใช่ปัญหา เห็นไหมครับนี่ปั๊บดีดเห็นไหม ปั๊บล็อกปกตินะ นี่ครับ ก็ เพื่อความสบายใจปุ๊บ โอเคนะครับล็อกแน่นนะ นี่ครับ โอเค ทีหนึ่งนุ่มลื่นเงียบ ตามสไตล์เคยิ่งเจริญเครดิตฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ